อ่ะโอเคนะผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกมอ่า Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นั่นเองก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูกิจกรรมนะครับก็มีกิจกรรมเข้าใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันมีอะไรบ้างนะครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องนี้แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมหรือรับชมคลิปอื่นเกมนี้ผ่าน playlist Mega Monster ได้นะครับอยู่ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องเองแล้วก็นะครับทางช่องของเราได้ทำการเปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับอีกช่องนึงคือการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆนะครับก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันนะครับผมแต่ถ้าไม่สะดวกนะก็สามารถกดไลค์กันมาเยอะเลยกดคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ช่วยให้เราช่องของเราเนี่ยนะครับมีคนเห็นคลิปเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคมาดูกิจกรรมกันนะครับ ประเด็นคือกิจกรรมเนี่ยนะฮะกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะนี่ครับเดียนซี่มาอีกแล้วนะเดียนซี่เพิ่งจะไปเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ รอบนี้มาอีกแล้วนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็ limit อยู่สี่ สี่ สี่วันกว่านะสี่วันนะฮะก็รอบนี้เข้ามากับ ตัวดาร์กไลนั่นเองนะครับดาร์กไลเนี่ยจะเป็นสายควบคุมเนาะสายควบคุมนะครับผม ก็เดียนซี่เนี่ยเหมือนจะมีคนสุ่มไปเยอะนะรอบที่แล้วนะครับ ส่วนดาร์กไลเนี่ยคือผมก็ได้มาหมดแล้วแหละนะครับ อ่าโอเคก็สำหรับนะฮะในการสุ่มรอบนี้นะครับก็การันตีที่ประมาณ สองหมื่น เพชรนะ แล้วก็ประมาณรอบที่แปดเนี่ยคิดว่าน่าจะได้กันทุกคนแล้วแหละนะครับผมก็มาลองสุ่มกันได้นะครับ อ่าเพชรเนี่ยก็สะสมกันมาอยู่แล้วเนาะ ก็สามารถกดได้นะครับแล้วก็กิจกรรมเนี่ยจะมี Fortune Cat ด้วยนะครับใครที่ สะสมเพชรไว้เนี่ยก็มาใช้กับ Fortune Cat ได้นะครับมันจะได้เพชรเพิ่มด้วยนะครับผมอ่ะต่อมาเราไปดูนะครับในส่วนของ Lucky Spin นะฮะ Lucky Spin นะครับเป็นวงล้อเพชรนะก็มาสุ่มกันได้นะครับตรงนี้ต้องเติมเงินแล้วก็สุ่มนะครับ ถัดไปนะฮะก็จะเป็น Time Limit นะฮะ Time Limit เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน อ่า Time Limit ครับก็จะมีแจกเพชรเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นแจกรายวันอยู่แล้วไม่มีอะไรมากเนาะ อ่ะก็เนี่ยแจกหนึ่งร้อยนะครับ Super Discount เนี่ยหมดแล้วไม่มีแล้วมีแค่นี้เองนะครับผมแล้วก็แพ็คข้างในเนี่ยก็ยังคงเป็นกราดอนนะฮะสามสิบห้าบาท ริจิกิกัสสามสิบห้าแชมินนะฮะสามสิบห้าจิราชี่นะครับสามสิบห้านะฮะเดียก้าสามสิบห้านะครับ แล้วก็อ่าดาร์กไลก็อยู่ในนี้ด้วยนะมีทั้งในสุ่มการันตีแล้วก็อยู่ในนี้ด้วยสามสิบห้าบาทเช่นกันถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปทำดาวก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ ก็เพิ่มดาวเยอะๆเกมนี้นะครับเก่งไม่เก่งขึ้นอยู่กับตีบวกดาวเลยนะ ต่อมานะครับก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้ปกติ อ่ะต่อมาเป็นอ่า Lucky Push นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมอ่าใช้ทองได้ทองนะเดี๋ยวเรามาลองหมุนกันดูนะก็ห้าครั้งเนาะเริ่มกันที่หกแสนหกนะได้สูงสุดถือสองล้านนะครับเรามาดูกันว่าได้ไหมบูได้ล้านหกนะเยอะอยู่นะครั้งที่สองครับล้านหกได้มากสุดสามล้านนะครับโอ้ได้สองล้านเก้านะครับอุ้ยรอบนี้ได้เยอะมากนะฮะต่อมาห้าล้านหกครับได้มากสุดคือสิบล้านนะโอ้เจ็ดล้านหกนะต่อมาครับสิบล้านได้มากสุดสิบหกล้านนะโอ้สิบสามนะสุดท้ายครับก็สิบห้าล้านได้มากสุดคือยี่สิบห้าล้านนะเกมทองในเกมนี้คือหาง่ายมากนะครับผมอ่ะต่อมานี่คือกิจกรรมอ่า Lucky Push ต่อมาครับกิจกรรมอ่า Fortune Cat ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะครับมันจะมาพร้อมกันกับสุ่มกาชาการันตีเทพพอดีนะครับอ่ะเรามาหมุนกันนะครับว่าเราจะได้เพชรเพิ่มเท่าไหร่นะอ่ะเริ่มกันที่รอบแรกเลยแล้วกันนะครับแปดสิบแปดเพชรนะได้มากสุดคือสองแปดแปดนะจัดไปโอ้ได้สองร้อยนะถือว่าโอเคนะต่อมาครับสองร้อยแปดสิบแปดนะครับมากสุดคือหกร้อยแปดสิบแปดนะสี่ร้อยโอเคอยู่เกินครึ่งนะต่อมาครับแปดแปดแปดนะครับมากสุดคือหนึ่งแปดแปดแปดนะจัดไปอ่าหนึ่งพันหนึ่งถืออันนี้ถือว่าน้อยครับไม่เยอะต่อมาครับ สองพัน ได้มากสุด สี่พันแปดร้อย นะลองดูโอ้ยได้น้อยมากนะครับเฮ้ยทำไมมันได้น้อยลงเรื่อยๆโอเคน่าจะจบที่ สามหมื่น สามหมื่น เพชรพอดีนะโอเคครับต่อไป ห้าพัน นะครับได้มากสุดคือเก้าแปดแปดแปดนะอ่าได้ หกพัน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับตอนนี้เพชรก็มีอยู่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะฮะสามารถสุ่มกาชาเทพได้เลยนะครับผมอ่ะต่อมานะครับ Lucky Flip ก็ยังอยู่ให้เราเล่นกันนะครับก็อย่างที่บอกแหละนะครับอ่ะย้อนความแล้วกันก็สามารถนะครับหมุน Lucky Flip ได้วันละสองครั้งนะถ้าเกิดว่าอยากจะหมุนได้มากกว่านี้ต้องทำกิจกรรมด้านขวานะก็คือการอ่า top up นะครับเติมเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะแล้วก็ใช้เพชรสองร้อยสามครั้งนะฮะแล้วก็อ่าร่วมนะครับอ่าร่วมกิจกรรมนะฮะแล้วก็กิจกรรมที่ว่าเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง dungeon นะครับแบบอ่า normal dungeon สามสิบรอบนะฮะ arena ห้าครั้งนะครับแล้วก็ซื้อตามหน้าสองครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเราทำได้เนี่ยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าสิทธิ์นะครับในการอ่าเปิด Lucky Flip อีกรอบหนึ่งนั่นเองของรางวัลใหญ่นะฮะนี่ครับจะเป็น skin กราดอนนะฮะเป็น skin กราดอนนั่นเองรอบก่อนเนี่ยนะครับมันจะเป็นอ่าเซอร์เนอาร์ตเนาะรอบนี้เป็น skin กราดอนนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ skin กราดอนเท่ๆนะครับสวยๆก็มาลองดูกันได้ตรงนี้นะครับต่อมานะครับ value pack นะฮะก็แจกเพชรอีกร้อยหนึ่งนะฮะแจกสองร้อยเหรอเนี่ยน้อยมากนะครับนี่อีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยนะอ่ะต่อมานะครับเราไปดูในกิจกรรมนี้อ่ะไม่มีอะไรพิเศษนะไม่มีอะไรพิเศษนะครับในซองจดหมายล่ะก็ไม่มีอะไรพิเศษเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรมนะครับง่ายๆนะฮะก็มีเทพเข้ามานะครับดาร์กไลท์กับเดนซี่นะให้เราสุ่มนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับก็กริ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ